大家好ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูไวยากรณ์คำว่า怎么怎么นะคะ怎么นะคะก็ตามด้วยคำกริยานะคะหรือว่าคำคุณศัพท์ก็ได้ค่ะซึ่งคำว่า怎么เนี่ยนะคะก็จะหมายความว่าทำไมนะคะจะมีความหมายในเชิงที่แบบตกใจนะคะต้องการเหตุผลแล้วก็เซอร์ไพรส์นิดนึงเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะมันจะต่างกับคำว่า为什么เพราะ为什么ต้องการเหตุผลอย่างเดียวนะคะแต่ว่า怎么เนี่ยก็คือออกแนวแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะคือแบบสงสัยด้วยอยากถามเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมแต่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้นะคะอืมเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ你怎么生病了อ่าอยากทราบเหตุผลแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะว่าเอ๊ะทำไมสงสัยนะคะทำไมเขาถึงป่วยนะคะ你怎么生病了ทำไมเธอถึงป่วยนะคะ昨天下雨เมื่อวานเนี่ยฝนตก他怎么回家เขากลับบ้านยังไงนะคะนอกจากอยากจะรู้เหตุผลด้วยนะคะแล้วเขาก็ยังอยากจะรู้อีกว่าเอ๊ะแล้วสสรุปว่ากลับบ้านยังไงนะอันนี้ก็他怎么回家的啊今天你怎么没去上班今天你怎么没去上班ทำไมวันนี้เธอถึงไม่ไปทำงานนะคะเห็นไหมปกติเขาอาจจะเป็นคนที่แบบขยันทำงานทุกวันใช่ไหมแต่วันเนี้ยเออทำไมถึงไม่ไปทำงานล่ะสงสัยไงคะว่ามันผิดปกติอะไรนะคะ你怎么没去上班ถ้า下班ก็คือเลิกงานนะคะอันนี้上班ทำงานนะคะอ่านี่นะคะก็怎么แล้วก็ตามด้วยคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์เห็นไหมคะว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคำกริยา生病อ่า回家没去去ไปนะคะคำกริยาและคำคุณศัพท์นะคะต่อไปเพิ่มเติมนะคะ你怎么不去打篮球ทำไมเธอถึงไม่ไปเล่นบาสปกติเขาอาจจะไปเล่นแล้วแต่วันนี้เอ๊ะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ไปเล่นนะคะ今天天气怎么这么热วันนี้ทำไมอากาศถึงร้อนซะขนาดนี้นะคะ你昨天怎么没来上班你昨天怎么没来上班เมื่อวานทำไมถึงไม่มาทำงานนะคะปกติอาจจะเป็นคนขยันเช่นกันแต่ว่าเอ๊ะเมื่อวานเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มาทำงานนะคะคืออยากทราบเหตุผลและสงสัยด้วยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้คำว่า怎么ในประโยคคำถามนะคะซึ่งใช้เยอะมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นภาษาพูดนะคะก็จบกันแล้วนะคะหากมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะหากชอบคลิปนี้เราจะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยค่ะ再见。